ใครหล่อไม่เท่าเราหล่อไม่เท่าเราหล่อคุณรู้ใช่ไหม ฮอลลีวูดพระเอกหนังไทยใครหล่อแค่ไหนก็ไม่หล่อเท่าเรา
หล่อหล่อหล่อ หล่อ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 
หล่อกันหรือยัง
หล่อหล่อ หล่อ หล่อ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 
หล่อเองมันถึงจะดีหล่อหลวงปู่องค์นี้สุขใจค่ำเช้าบุญบารมีจะติดตามเรา
บุญบารมีจะติดตามเรา
รวยแรงแต่เยาว์จนเข้านิพพาน ใครรวยไม่เท่าเรารวยไม่เชื่อลองรวยจะยิ้มสวยทุกการจะมีสุขสนุกสนาน
จะมีสุขสนุกสนาน
หัวใจชื่นบานเหมือนดังดอกบัว
หล่อหล่อหล่อ หล่อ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  หล่อหล่อ หล่อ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 
วันคุ้มครองโลก ยี่สิบสอง เมษาขอเชิญท่านมาหล่อกันทั้งครอบครัวใครเป็นเจ้าของบุญให้มาหล่อด้วยตัว
ใครเป็นเจ้าของบุญให้มาหล่อด้วยตัว
จะรวยทุกคนชัวจนถึงปลายทาง
ใครเป็นเจ้าของบุญให้มาหล่อด้วยตัวใครเป็นเจ้าของบุญให้มาหล่อด้วยตัว
จะรวยทุกคนชัว จนถึงปลายทาง มาหล่อหลวงปู่พระผู้ปราบมารด้วยกันนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าเราไม่เตือน